MBTI
จงเดินตามทางที่ไม่ปลอดภัย
ไม่กลัวที่จะลุกขึ้นมาพูด ไอ้ควาย
อ้าวพี่น้องป.4สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บสวัสดีครับว่ายังไงโอ้โหย
สวัสดี กำลังทานข้าวอยู่เลยค่ะ
แล้วทุกวันนี้ทุกคนมีนิสัยยังไงกันบ้างครับ
ก็สันดานก็ยังเสียเหมือนเดิมนะคะ
ครับพี่น้องป.4สวัสดีครับ
เอ๊
หลายๆท่านคงจะเคยเห็นเวลาเข้าไปใน
ครับ
Facebook เนี่ยมีอยู่ยุคหนึ่งยุคนี้ไม่ค่อยเห็นแล้วนะมันเขียนลงไปว่าผู้ติดตามแล้วก็เขียนเลข10 ล้าน
เขียนเองเหรอ
แล้วพอเข้าไปอ่านอ่ะอุ้ยไอคนนี้มีผู้ติดตาม10 ล้านคนเลยเหรอวะคือก็เจอครั้งแรกกับเพื่อนที่ทำงานเก่าชื่อส้มส้มก็อยู่ๆก็มาขายครีมอะไรอย่างเงี้ย
มีผู้ติดตามอืม
ก็ไม่ได้อะไรกับการขายครีมของส้มก็กดเข้าไปดูเฮ้ย ผู้ติดตาม10 ล้านคนเลยเหรอวะทำไมมันผู้ติดตามเยอะจังวะตอนนั้นเชื่อแบบสนิทใจเลยโอเคพอตั้งสติแล้วมันไม่น่ามีผู้ติดตาม10 ล้านคนเพราะ
อืม
เออ
ว่าคนกดไลค์เวลาขายครีม3คน คิดไปคิดมาอ๋อเขียนเองลงไปเลยผู้ติดตาม10 ล้านคน
มันมีว้าวกว่าเขาเขียนว่าอย่าตัดสินคนจากชื่อ Facebook ชื่อ Facebook ว่า
โอเคเนื้อหาหลักของเราในวันนี้จะเป็น
อ่ะ MBTI
คืออะไร
อยู่ในมือ MRT
เหมือน BTS ไหม
เขาบอกว่าเป็น Myers-Briggs Type Indicator เป็นแบบวัดบุคลิกภาพที่ตีพิมพ์ครั้งแรกเมื่อปี 1962 คิดค้นโดยคุณอิซาเบล บริกไมเออร์และคุณแคทเธอรีน ซี บริก
อ๋อ
เขาเป็นแม่
อ๋อ
อ๋อเป็นแม่ลูกกัน
ลูก
เขาไม่ได้เป็นแม่ลูกกัน
โกหกด้วยว่ะ
เขาเป็นแม่ลูกกันอันนี้
แล้วคุณเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์อ่ะ
น้องตาลบอก
ไม่เอาดีกว่า
คุณ
แล้วเป็นโรงหนัง
<laughs>
แล้วดีเลยมันไม่มีอันไหนดีอยู่แล้วไม่เป็นไร
ซึ่งมันต่อยอดมาจากทฤษฎีของคุณคาวจุง
เฮ้ย
เอาจุง
ปอยชอบ
เขารู้นะ
อ๋อ นักร้องไต้หวัน ข่าวรู้ ขยายความให้
คาวจุงเนี่ยเขาพบว่าพฤติกรรมของคนเนี่ยไม่ได้เป็นลักษณะเฉพาะของคนใดคนหนึ่งแต่หลายๆคนสามารถมี pattern มีพฤติกรรมที่เหมือนหรือคล้ายๆกันได้จริงๆก็เคยทำก็ได้
อ๋อ
CUTE มังคิว น่ารักเกิน
พอได้ FUCK
เออ ก็เหมาะ
ก็บอกนิสัย
เออ
ซึ่งปัจจุบันนี้เป็นที่นิยมมากเพราะนอกจากวัดบุคลิกภาพแล้วยังมีแนวโน้มใช้เลือกอาชีพรวมถึงเลือกคู่ครองได้ด้วย
อ่า อ๋อ
คาวจุงใช้ตัวอักษร8ตัวมาจัดเป็นชุดชุดละ4ตัวอักษรทำให้เกิดลักษณะทั้งหมด16แบบ
ถ้าสมมติว่ามันตรงกันสองคู่คู่หลังเนี้ยก็จะได้ไป
อ๋อ
ใช่ใช่
สองตัวหลัง
สามหลังก็ได้
อืม
สามหลังก็ได้
อืมสามหน้าสามหลัง
สามหน้าก็ได้
สามหน้าก็ได้
บนล่างก็ได้ตัวโต๊ะตัวเต็งก็ได้
อ๋อ เมื่อวานเกือบแล้ว มี6ตัวขาดไปแค่2ตัวกลางเท่านั้นแหละไม่งั้นก็ได้แล้วเป็นล้านเลย
เป็นล้านเลยเหรอพี่ ตัวอักษร8ตัวมีอะไรบ้างคร่าวๆได้ไหม
ก็มีกจดตดตบปอ
อันนั้นอักษรกลาง
เขาจะมี8ตัวแบ่งออกเป็น4มิติมิติที่1เป็นมิติ
มิติพิศวง
ก็จะมีป๋องกระพล กับตั๊กบริบูรณ์บางทีรายการก็อื่นๆหน่อยมิติที่1นะเป็นประเภทแสดงตัวหรือว่าเก็บตัว
introvert extrovert
extrovert คือมีแนวโน้มที่จะสัมพันธ์และเกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมสนใจที่สังสรรค์สมาคมชอบทำกิจกรรมชอบอยู่กับคนอื่นสนใจทุกอย่างที่พบเห็น introvert คือเป็นคนเงียบขรึมสมถะไม่ชอบสุงสิงกับคนอื่นชอบคิดอะไรลึกซึ้งและมักเป็นคนคิดก่อนทำเคยเห็นป่ะใน TikTok
ที่เขียน
เขาอะเอารูปพระอาทิตย์ตกมาแล้วก็เขียนลงไปแล้วก็ใส่เพลงซึ้งๆแล้วก็เราดีใจมากเลยที่เพื่อนชวนแต่ว่าพอถึงใกล้เวลานัดเราก็ไม่อยากไปแต่เราก็อยากให้เพื่อนชวนเราอีกแต่เราก็ไม่อยากออกไปแล้วก็เลยเป็นมึงจะเป็นให้ได้เลยใช่ไหม
มามิติที่4
สองก่อนนะ sensing กับ intuition คือประสาทสัมผัสหรืออย่างรู้ sensing คือคนที่ชอบอยู่กับความจริงมีอดทนพิเศษกับรายละเอียดข้อเท็จจริงเฉพาะหน้าส่วนอย่างรู้ก็คือเชื่อมั่นหรือพอใจรับแสวงหาข้อมูลในคาดการณ์มองการไกลมองเลยข้อเท็จจริงไปสู่ความน่าจะเป็นไปได้แสวงหาวิธีการใหม่ๆมิติที่3เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของใช้ความคิดหรือใช้ความรู้สึกใช้ความคิดก็ตัดสินใจโดยกระบวนคิดที่มีเหตุผลมีระเบียบขั้นตอนไม่เอารู้สึกส่วนตัวมาตัดสิน
เยาเยา
ส่วนใช้ความรู้สึกก็คือตัดสินใจโดยใช้ความรู้สึกเข้ามาและค่านิยม
ฟังไม่รู้เรื่องสรุป
ก็เอาใช้ความรู้สึกหรือว่าใช้ความคิดนั่นแหละ
โอเค
มิติที่4ก็คือตัดสินหรือว่ารับรู้ judgment หรือ perception ตัดสินก็คือดำเนินชีวิตแบบมีระเบียบแผนขั้นตอนควบคุมชีวิตตัวเองได้ดีทำงานได้อย่างสมบูรณ์ในแต่ละเรื่องชอบใช้ชีวิตอย่างมีโครงสร้างรับรู้ perception ก็คือดำเนินชีวิตสบายๆยืดหยุ่นธรรมชาติพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ไม่ชอบความเป็นระเบียบหรือเคร่งครัดมาก
สดเสมอมา
ชอบการ สดเสมอมาส่วนมึงก็เป็นอะไรมึงไม่จดเสมอมาแล้วกู เจอกับกูมึงจะซวยซวยซวย
ประมาณนี้ทั้งหมด8ตัวอักษร
เอาสรุปที่แล้วสีมิติ
ก็มีพี่ป๋องกระพล
จำได้ไหมอ่ะ
ก็คนดูเขาก็ขึ้นซุปเปอร์ขึ้นอะไรเดี๋ยวทะเลาะโจ้เดี๋ยว มึงอะเป็น FUCK ของแท้ DOG มึงอะ
อ่ะ
ทีนี้ขั้นตอนต่อไปเนี่ยน้องใบอยากให้เราลองมาเดาดูว่าเรา4คนใครแต่ละคนเป็นอะไรบ้างแล้วก็ค่อยมาทำจริงๆแล้วมาดูว่าสิ่งที่เราคิดกับสิ่งที่ความเป็นจริงเราแมทช์กันไหม
โอเค โอเค
อ่ะ extrovert หรือ introvert
ยากว่ะข้อเนี้ยผมยังไม่รู้เลยว่าไอ้เหี้ย extrovert introvert คนละครึ่งได้ไหม E กับ I ใช่ไหมตรงกลางของ E กับ I
H
H
เดี๋ยวนะ
โอเค
1 2 3 E
E แต่ก็
อี
ที่ปอยบอกไม่แน่ใจตัวเองเป็น E หรือ I กูอยากตะโกนแทนว่า E มึงก็ไม่ I แน่นอน 100%
เมนจะเป็นให้ได้เลยใช่ไหม introvert เนี่ย S คืออยู่กับความเป็นจริง N อยู่กับการมองไปข้างหน้าไกล
มีอยู่กับเพื่อนไหมอยู่กับเพื่อน
โอเค
ๆมีเนี่ยก็ลุกแล้วก็ออกไป แล้วก็ไปอยู่กับเพื่อน
แต่พอกลับมาบอกว่าเป็น introvert
จะเป็นให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ย introvert เนี่ย S กับ N
โอเค
1 2 3 N
N เฮ้ย
1 2 N
เอา
1 2อาเจอาเจ ก็ชิวหน้าเหมือนไอ้มีม What What the fuck What the fuck
ทำเหมือนมากเลยอะ
อ่ะก็ตอบอะไร
N
เจ๊ปาม
S
ปอย
N
น้องไป S เอ้
S N S พอเราเป็น
พี่น้องกัน
พี่น้องกัน ใช้ความคิดหรือใช้ความรู้สึก
T กับ F T ย่อมาจากอะไร
T กับ F Teacher
อ๋อ thinking กับ feeling
F คือ friend <laughs> Teacher and friend
Teacher
มึงอะไม่ใช่ introvert หรอก มึงอะโคตรจะ extra extrovert
1 2 3 P
F
T
เพราะเราเป็น
พี่น้องกันพี่น้องกัน
พี่น้องกันพี่น้องกัน
F ก็ fuck ไง
อีกอันหนึ่งคือ P คือ pussy
What the fuck ข้อต่อมาคือ judgment หรือ perception J กับ
J
P
J กับ P Japan
J กับ P
จูเหม่ง
ชื่อเมงดีอะไรจื้อไม่ชอบเลยเนี่ย
เรื่องพ่อมึง
ไม่ได้
ด่ามึงมา
1 2 3 P
J
J
เฮ้ย
อ่า
เป็น 2 2ตลอดเลยแล้วเป็น 2 2ที่ไม่เหมือนกันด้วยนะ
เออ
เออจริง
เออ
จับมือผู้เข้าแข่งขัน
ก็สี่ตัว
ก็คือ
E N T P
ENTP
ของกอเหมาะกับเป็นนักวิจัยด้านวิทยาศาสตร์
โหไม่ใช่
โปรแกรมเมอร์
อ๋อไม่
ไม่แต่นี่คือการคาดการณ์ของเรา
นักกฎหมายอาจารย์มหาลัยนักประดิษฐ์
เออ
มีเป็นตลกไหม
เฮ้ย
เพื่อนเขาเป็นนักประดิษฐ์ไอ้เนี่ยอะไรไม่รู้อย่างเงี้ยแล้วก็อย่างเงี้ย
ไม่ใช่
อยู่อะประดิษฐ์เองวิศวกรนักลงทุนช่างภาพนักแสดงตัวแทน
เฮ้ย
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 ตัวแทนอะไรอะ
เอเจนซี่ป่ะ
ตัว
ตัวแทนตีอ้วนในตีอ้วน
ก็เป็น
และเป็นคนที่น่ารักที่สุดในสิ่ง นี่เขาเขียนมา
ไม่มีดูแล้ว
นี่ก็
มา
อาเจ๊ปาเป็นอะไร
เจ๊ปามคือ
ESFP
เหี้ย เลวจันไร
ชาติหมา
ชาติหมา
ในนี้ไม่มี ESFP เหมาะกับครูอนุบาล
ไม่หยิกเด็กหลางเดียว
นักสังคมสงเคราะห์ผู้แต่งเพลงนักเขียน
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ปราดเปรียว
ปาดเปรี้ยว
เปรี้ยวตา เปิดหน้า
เปิดหน้า
ปังปัง
ปากปาก
ป.4 ปังปัง
ของปอยนะคะ
โอเค
ENFJ
เหมาะกับนักจิตวิทยา
โอ้โห โอ้โห เลือกเลยเลือกเลย
ผมว่าผมเหมาะกับคนไข้มากกว่า พละ
อะไร
นักการเมือง ผู้ให้คำปรึกษา นักเขียน
ของจิ๋ว
ของ
ESTJ
เหมาะกับนักลงทุน
ลงทุนในเครื่องสำอางส่วนใหญ่
นักกีฬา
ไม่เคยแตกเลย
นักกีฬา
คุณข้าวจุงเคยเห็นไอ้จิ๋วรับลูกบาสไหมไอ้จิ๋วลูกบาสรับนะ โยนได้อย่างเงี้ย
นักแสดงแกรมเมอร์คืออะไรก็ไม่รู้ นักกฎหมาย นักกฎหมายผู้พิพากษาแล้วก็อาจารย์มหาวิทยาลัย
สอนวิชาอะไร
บาส
บาส
โอเคนี่คือการคาดการณ์เดี๋ยวเราลองมาทำจริงแล้วเราลองดูซิว่าเราจะเป็นไปตามนั้นไหม
เออ
คุณมักหาของไม่เจอ
เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
โอเค ทำไป11 นาทีนิดๆอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอย่ามาดูเลย
แคปไว้ก่อน
อ่ะก็ก่อน
เฮ้ยแอบดู
ก็ได้
ตอนแรกก็เป็นอะไรนะที่คาดเดาเองอะ
ENTP
ENTP แต่ของจริงก็ได้
CUTE Q
ไม่มี
ก็ได้ ENTP
เฮ้ยจริงเหรอ
เฮ้ยจริงเหรอ
เนี่ย
เออว่า
แต่ก็มีตัวทีอีกตัวหนึ่งคืออะไรตีอ้วน
สุดหล่อสุดหล่อ อันนี้ย่อมาจากสุดหล่อคุณเป็นนักโต้วาที
โอ้ใช่เลย
โอ้ แม่นแล้วอันนี้
จงเดินตามทางที่ไม่ปลอดภัย
อันนี้ก็สุ่มเสี่ยงเกินไป
จงเดินตามทางที่ไม่ปลอดภัย จงเดินตามทาง นักคิดอิสระเผยแพร่ความคิดให้กระตุ้นข้อโต้แย้งพูดอย่างใจคิดและไม่ต้องกลัวว่าจะรู้สึกไม่สบายใจหากเรื่องนั้นสำคัญกับคุณจงยืนหยัดอย่างไม่ลดละ
โอ้โห
โอ้ย
แม่น
รายการอาหารรายการอาหาร
ก็สุด
บุคลิกภาพแบบนักโต้วาทีเป็นนักโต้แย้งสูงสุดมีความอุตสาหะที่จะขยี้ข้อโต้แย้งความเชื่อให้แตกออกเป็นส่วนๆและปล่อยให้ทุกคนได้เห็นเศษซากที่เหลืออยู่นักโต้วาทีทำเช่นนี้ไม่ใช่เพื่อบรรลุเป้าหมายใดพวกเขาทำเพราะสนุกเท่านั้นเอง
อุ้ยขนลุก
รู้สึกว่าแม่น
ปวดขี้
ไม่มีใครชื่นชอบการต่อสู้ทางความคิดไปมากกว่านักโต้วาทีพวกเขานั้นตรงไปตรงมาอย่างที่สุด
แต่ก็เป็นคนพูดอะไรที่ make sense อะเก่ง
แต่ไม่ make sense ก็เก่งเหมือนกันบางที
การเล่นเป็นบทผู้ร้ายช่วยให้คนที่มีบุคลิกภาพแบบนักโต้วาทีเพิ่มพูนประสบการณ์ด้านเหตุผล
ก็ชอบเล่นเป็นมาเฟียไง
ใช่
นางทาลีตลอดเวลา
จะทรมานหากต้องทำงานแบบเครื่องจักรทุกวัน
ก็เลยสู้ไม่ทำ
เห็นไม่ได้ทำอะไรมา 2-3 เดือนแล้ว
นักโต้วาทีมีอยู่ประมาณ 3% ของประชากรทั้งหมด
จาก5นะ
<laughs> สร้างความคิดของตัวเองแล้วให้คนบุคลิกอื่นๆมาทำงานแทนให้
โอ้โห
โอ้
โคตรแม่นอ่ะ
วันนั้นเจ๊ปามถามว่าทำไมกอว่างจังอะก็เพราะกอจ้างไง
ความสามารถของนักโต้วาทีนั้นอาจก่อกวนใจได้เช่นตั้งข้อสงสัยกับหัวหน้าของตัวเองกลางที่ประชุม
คือก็จะเป็นคนที่โต้แย้งในเรื่องของแบบอย่างเช่นแบบไม่ได้รับความยุติธรรม
อืม
ไปร้านสเต็กชื่อดังร้านหนึ่ง
เออ
แล้วหมูของเจ๊ปามันมาชิ้นเล็กมาก
ใช่
มันเล็กจนน่าเกลียดเนี่ยสเต็กบ้าอะไรชิ้นเท่านี้ชิ้นเท่านี้
เออเนี่ย
เออ
มันหมูสับไม่ใช่สเต็ก
เออ
เรียกเขามาถามว่าเอ้ยมันเท่านี้นี่คือมันถูกหรออะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าถูกแล้วเพราะว่ามันต้องน้ำหนัก100
อืม
กรัมแล้วเจ๊ก็บอกว่าไม่เชื่อว่า100 กรัมไปเอาเครื่องชั่ง
แล้ว 100 กรัมไหม
มาชั่ง
ร้อย
แล้ว ก็บอกเขา
ไม่แต่มันน่าเกลียดอ่ะมึงไม่คิดบ้างหรอว่ามันเล็กเกินอ่ะแล้วมีการพูดคำหยาบเกิดขึ้นด้วยในวัน
เออ
เขาพูดเหรอ
นั้น ก็พูดคำว่า
เอาเหมือนใครเหมือนใคร
เหมือนที่รู้จักก็มีทอมแฮงค์
อ๋
โอ้
เทอร์มินอล
อ
เอา
ทำไมที่วัน
พระรามสามเนี่ย
โทมัสเอดิสัน
โอ้
โอ้ประดิษฐ์หลอดไฟ
ซีลีนดิออน
เฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อ You're here
อ๋อเหรอ
แจ็คสเปโร่
โจ้สแปร์แล็กเฮ้ย
ทำไม
เฮ้ย
โจ๊กเกอร์
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อมีหน้าชอบเดินทางไม่ปลอดภัย
ชอบเอาลิปสติกแม่มาเล่นก็
โอเคประมาณนี้นี่คือของกอครับผม
โอเค
เย้
เจ๊ปาล์มได้ ESFP ได้อันเดิม
อ่า
อันเดอร์
<laughs> ตอบแบบแมวน้ำ
ได้ ESFP T ผู้มอบความบันเทิง
ก็ตรงนะปกติ character พี่น้องป.4 มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยก็เป็นคนพูดไงเจ๊ปาก็จะเป็นคนเล่นมุก
ผมบอกได้คนบ้า
โอเค จริงได้คนบ้าแบบเขาบอกว่าฉันเห็นแก่ตัว
อย่าหัวแก่เต้น
และ อย่าเห็น
อย่าเห็นแก่ตัว
ฉันเห็นแก่ตัวไม่อดกลั้นและรู้สึกไม่มั่นใจเท่าไหร่
อุ้ย
แม่นแม่นแม่น
ตรงแค่ไม่มั่นใจเท่าไหร่ แต่ว่าเห็นแก่ตัว
ที่เหลือไม่ใช่เออ
ฉันทำพลาดไม่ชอบถูกควบคุมและอาจรับมือได้ยากในบางครั้ง
ทำพลาด
ไม่ชอบถูกควบคุม
ชอบ
ไม่ชอบ
สั่งมาดีกว่า
หากมีใครที่จะลุกขึ้นมาเปิดเพลงเต้นอย่างไม่คาดคิด
ใช่ว่าอ่านของปอยอยู่ป่ะหากมีใครลุกขึ้นมาเปิดเพลงก็จะเป็นเขาเสมอชายหนุ่มคนนี้
มักตกอยู่ในภวังค์ของความตื่นเต้นต้องการให้ทุกคนรู้สึกแบบเดียวกันไม่มีบุคลิกภาพอื่นใดแล้วที่จะใจดีมอบเวลาและพลังงานให้กับผู้อื่นได้เท่ากับผู้มอบความบันเทิง
แม่นแม่น
โดยเฉพาะเมื่อมีการเกี่ยวข้องกับการสร้างส่วนร่วมพวกเราทุกคนคือดวงดารา
ว่าเหี้ยอะไร
ให้ก็อ่านดีกว่า
<laughs> เกิดมาเป็นดารามอบความบันเทิงให้กับคนรอบข้าง ทุกที่คือเวทีสำหรับเขา
อ๋อ
เป็นสายเล่นหน้าดีกว่า
ฟังฉันนะ
พร้อมให้ความบันเทิงกับเพื่อนมีทักษะสังคมสูงไม่มีความสุขใดจะดีไปกว่าสนุกอยู่กับเพื่อนๆของเขา
เพื่อนน้อยมาก
<laughs>
ไม่ค่อยออกไปไหนอะใคร
แล้วเวลาเพื่อนออกไปนะพอจะใกล้ใกล้นัดนะไม่อยากไปแล้วอ่ะ
มีความสุนทรีมากกว่าบุคลิกอื่นทั้งหมดด้วยนะ
อ๋อ
โอ้โห
เฮีย
อันนี้ส่วนตัว
<laughs> มีความสงสัยใคร่รู้เป็นธรรมชาติ
เสือกนั่นเอง
แต่เขาก็ไม่ได้รู้แค่เรื่องตัวเองเขาช่างสังเกตและอ่อนไหวกับอารมณ์ของผู้อื่นอยู่มากทีเดียว
เออ
ซึ่งประโยคนี้แปลว่า
เสือก
เสือก
บุคลิกภาพแบบผู้มอบความบันเทิงชอบดราม่าเล็กน้อยแต่ไม่ได้มากเท่ากับการอยากรู้การวิพากษ์วิจารณ์
แปลว่าเสือก
เสือก แทบไม่มีอะไรที่ทำให้คนมีบุคลิกแบบนี้รู้สึกแย่นอกจากการระลึกได้ว่าพวกเขาถูกตีกรอบโดยสิ่งรอบตัวและไม่สามารถไปอยู่รวมกับเพื่อนๆได้ก็อันนี้ไม่ค่อยจริงเจ๊ปามอ่ะขอให้มันมีกรอบเอาไว้มันสบายใจ
จริง
เจ๊ปามมันนั่งคำนวณทุกอย่างได้มันนั่งจ้องใบแจ้งหนี้ว่าอ่านบัตรเครดิตเนี่ยใครบ้างอ่ะมันนั่งมอง เจ๋วอันนี้ของเจ๋วอันนี้ของปอย
เจ๊ไม่ได้ไปเซ็นทรัลพระราม3เมื่อวันที่13เมษายน ใคร
เจ๊ปามเหมือนกับมาริลินมอนโร
ก็ฉันสวยไง
อเดล
โอ้ย Hello it's me
สวัสดี
อดัมเลวี
เฮ้
น
โอ้
ลืมไป
ย Sugar
เพนนีบิ๊กแบงเทอรี่
เฮ้ ยสวยอ่ะเป็นแต่คนสวยๆตรงนั้นเลย
ออกมา
แจ็คดอสัน
โอ้โห
เฮ้ย
โชว์สิ
ไม่มีดอกไม่มีดอก
โอเคนี่ของเจ๊ปาม
ปอยเป็นอะไรตอนแรก
ตอนแรกได้ ENFJ
ของจริงก็ได้
E
ENFJ
อ้าว
ของเราคาดการณ์คืออะไรนะ ESTJ แต่ออกมาเหมือนของปอยคือ ENFJ
อ้าว
น้องปอยกับปอยเหมือนกันคืออ่านได้เลย
เดี๋ยว
เอาเหรอ
อ่านเหมือนกันได้เลย
ชื่อว่าตัวเอกเป็นผู้ชายถือดาบคว่ำทุกสิ่งที่คุณทำตอนนี้ส่งผลไปยังทุกคนท่าทางของคุณสามารถบ่งบอกเรื่องราวภายในใจหรือส่งต่อความกังวลลมหายใจของคุณ
เหม็น
ลมหายใจของคุณอาจสร้างความรักหรือปนเปื้อนบรรยากาศในห้องให้หดหู่คำพูดของคุณสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับอิสรภาพ
โอ้นี่ไงเวลาคุยกับไอ้จิ๋วมึงไงโง่ ว้าย
อิสรภาพก็คือการทำให้คนคนหนึ่งได้รับอิสรภาพก็คือออกไป
จากห้อง
จากห้องในการมอบอิสรภาพให้ว่าไอ้ควาย
มึงมันโง่
ตัวเอกนี้เกิดมาเป็นผู้นำโดยธรรมชาติเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นและเสน่ห์มีอยู่ประมาณ 2% ในประชากรทั้งหมด
อ้าว น้อยกว่ากูอีก
บุคลิกภาพนี้มักเป็นนักการเมืองโค้ชหรือครูของพวกเราทำหน้าที่ยื่นมือไปสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นบรรลุเป้าหมาย
แต่ปอยมันชอบสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่น
ยังไง
ไอ้ควาย แล้วตอนนั้นเรารู้สึกว่ากูไม่ต้องพยายามมากกว่านี้
ตัวเอกมีความภาคภูมิใจและพอใจเป็นอย่างมากเมื่อได้นำทางให้ผู้อื่นพัฒนาตนเอง
นำทางยังไง
หรือ
ไอ้ควาย
ไม่กลัวที่จะลุกขึ้นมาพูด ไอ้ควาย
ตัวเอกนั้นจริงใจใส่ใจคนที่พูดจริงทำจริงและไม่มีอะไรทำให้มีความสุขได้มากกว่าการเป็นผู้นำแรงใจตัวเอกที่คุณอาจรู้จักบารักโอบามา
โอ้บาร่าเขาชอบพูดไอ้ควายด้วยเหรอ
เบน
เอฟเฟล็ก
แอฟเฟล็ก
แบทแมน
นี่อันนี้แบทแมน
เจนนิเฟอร์ลอเรนซ์
จอห์นคอนเนลลี่คอนเนลลี่คอนเนลลี่
เจนนี่
ไปอ่านหนังสือให้แตก แต่บอกให้ได้อย่างหนึ่งว่าเหมือนใครสองคนอ่ะ เหมือนควาย
ต่อไปสุดท้ายเรามาสู้คะแนนกันในโหมดต่างๆ
โอเค
โหมดแรกคือจิตใจจะมีสองฝั่งคือเป็นคนเปิดเผยกับเป็นคนเก็บตัวก็เปิดเผย
92
โอ้โห
โอ้
ตาม
82
อุ้ยเยอะจัง
92
อุ้ยน้องว่า72
เฮ้ย อ้าว
อ้าว
โอ้ยขี้อายว่ะ แล้วกูตอนแรกกูไม่มั่นใจ 92
จะเป็นให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ย introvert เนี่ย
ต่อไปพลังงานมีสองฝั่งคือมีวิสัยทัศน์กับอยู่กับความเป็นจริงของก็คือ
พลังงาน ใครได้อะไร
ก็มีวิสัยทัศน์ 78%
เจ๊บาม
เจ๊อยู่กับความเป็นจริง 55%
โอ้
โอ้
ของบอยมีวิสัยทัศน์ 81%
โอ้
อุ้ยเยอะจังน้องพลอยมีวิสัยทัศน์ 56%
เป็นคนมีเหตุผลหรือใช้อารมณ์ก็มีเหตุผล 58%
เฮ้ยจริงเหรอไม่น่ามีเหตุผล
โอ้ย
ของเจ๊ใช้อารมณ์ 72%
โอ้ย อะไรวะ
มีหน้า
ของบอยใช้อารมณ์ 51%
เฮ้ย
ของบอยใช้อารมณ์น่าจะต้อง 99
100ของน้องวัยใช้อารมณ์ 67%
เฮ้ยเหรอ
โอ้ย
ชอบวางแผนหรือชอบด้นสดก็ชอบด้นสด 75%
โอ
โอ้
้
เจ๊ด้นสด 78%
เยอะกว่าก้อย
เนี่ยเขาให้ไปทำวันนี้ที่บริษัทอะทำก็ไม่เป็น แต่ทำไปก่อน ทำไปก่อนเดี๋ยวมันก็เสร็จเอง
ถามว่าทุกวันนี้ทำอาชีพอะไรอยู่ไม่รู้
ทำไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ทำไปก่อนทำไปก่อน
ของบอยชอบวางแผน 51%
โอ้ยของน้องใบช่างวางแผน 78%
โอ้โห
โอ้ย
เฮ้ยจิ๋ววางแผนเหรอ
เยอะจังวะ
วางแต่แผนเนี่ยไม่ทำ
โดนแต่สดเลยอีเปรตไม่เคยวางเหี้ยอะไรเลย สุดท้ายตัวตนคือกล้าแสดงออกกับระมัดระวังก็
ระมัดระวัง 92%
ไอ้
มีตัวอะไรขนาดนั้นวะ
ไม่ก็ขี้อาย
ก็เขาขี้อายจริงๆวันก่อนอ่ะก็แบบต้องเปลี่ยนเสื้อกันก็ยืนกันอยู่ในออฟฟิศทุกคนก็แจกเสื้อแล้วก็จะไปเปลี่ยนที่ห้องน้ำเพราะว่าน้องพนักงานอะไรก็อยู่โปรดิวเซอร์อะไรอย่างงี้ ถอดเลย
ถอดทางนี้
น้องโปรดิวเซอร์เฮ้ย
ก็เคยอยู่กับรุ่นน้องที่สนิทนะแล้วก็จะเปลี่ยนกางเกงใช่ป่ะเดี๋ยวก็เปลี่ยนกางเกงก่อนนะอย่าเพิ่งหันมานะแล้วก็เปลี่ยนแล้วก็เอาโอเคเสร็จแล้วหันมาได้ แล้วก็อยู่อย่างเงี้ย
เวลาเมาไปเยี่ยวโถเดียวกับเพื่อน
ในคอ
อ้าวเจ๊ปาม
เจ๊ระมัดระวัง 64%
โหน้อยกว่าก้อยเหรอ
ของบอยระมัดระวัง 74%
อุ้ยทำไมทุกคนระมัดระวังผมกล้าแสดงออก 63%
เอ้ยจริงเหรอของปอยนี่ดูไม่น่าระมัดระวังเลยเพราะว่าปกติอาบน้ำเสร็จอ่ะก็จะมายืนเป่าไข่ ให้ทุกคนได้เห็นกันว่าเป็นยังไง
แต่เวลามีคนเปิดประตูมาผมจะเอ้ย
ระมัดระวัง
ประมาณนี้นี่ก็คือ MBTI ของพวกเรา
BMI
ก็ลองไปทำกันดูได้เว็บ 16 Personality ใครเป็นอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาแม่นไม่แม่นยังไง แล้วก็ดูว่าเอ้ยของพวกเรานี่แม่นหรือไม่แม่นนะโอเคก็ถ้าใครอยากให้เราทำอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะส่วนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถ
กดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe ตรงนี้นะคะ
ไป
แชร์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 เร็วกว่านี้แชร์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 
แชร์แชร์แชร์
เร็วกว่านี้
แชร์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 
ส่งยังแม่